สวีดัสสวัสดีห่างหายกันไปนานไม่ได้ลงคลิปเลยถามว่ามีคนตามไหมไม่มีอ่ะ
เป็นการรีวิวที่ไม่เหมือนรีวิววันนี้แล้วก็มารีวิวอาหารที่เรากินก่อนที่จะไป ไปไปปะปะสมุทร
ที่เห็นอยู่ตรงหน้าก็คือบะหมี่เกี๊ยวนั่นเองอร่อยมากร้านนี้ของที่อยากกินมาเนิ่นนานเพราะว่าตอนนั้นเคยกินที่โรงเรียนเก่าแต่ว่าแบบว่าเออร้านที่เคยกินใช่ไหมเขาก็ย้ายไปแล้วเขาบอกกลับบ้านดีกว่าเขาไม่อยากขายให้มึงแล้วไอ้เด็กเวร
จบจากการกินก๋วยเตี๋ยวกันแล้ววันนี้เราก็มากินของหวานกันหรือไม่ใช่ของหวานเครื่องดื่ม เออใช่ คุณแม่ของเราก็ได้ทำการสั่งกาแฟมากินมาดื่มมามาดื่มนั่นแหละก็คือร้านนี้ไม่งกวิปครีมเลยนะวิปครีมเน้นๆจุกๆบอกเลยอร่อยฟินเวอร์กาแฟเขาก็อร่อยเอ้าเฮ้ยตัดภาพมาตรงนี้แล้วก็คือตอนที่เรารอรถจะไปสมุทรปราการกันนะคะ
จับหมวกโชว์ไปหนึ่งทีถามว่าจับทำไมตัวเองก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้ถ่ายไฟบนรถให้ดูรู้สึกสวยมาก แต่จริงๆก็ก็เคยเห็นแล้วแต่ก็ไม่ได้เห็นนานแล้วไงก็สวยดีอีตัวเองอยู่บนรถแท็กซี่แล้วก็คือไม่ค่อยได้ถ่ายออกเมารถเมารถง่ายจะอ้วก
ปิดคลิปด้วยส้มตำทะเลที่สั่งมาวันไหนไม่รู้ลืมแล้ว แต่ไม่เกี่ยวอะไรกับการไปสมุทรปราการของทางเจ้าของช่องเลย ก็ถ้าใครชอบหรือไม่ชอบก็ต้องกดไลค์กดติดตามนะคะ วันนี้ก็ไปแล้วบ๊ายบาย